ใส่ลงไปครับ ป้าชื่ออะไร ครับ ชื่ออะไร มิ ก็มาที่บนเนี่ยมันก็คงจะไม่พ้นรีวิวเรื่องวัดเรื่องว่าแหละแต่ก็อาจจะโฟกัสเป็นบางจุด แล้วก็อะไรที่มันสวยงามอ่ะแล้วก็น่าจะเก็บมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพราะว่า เราก็จะมีเวลาแบบเนี้ยมีน้อยมากที่จะมาซ้ำซ้อนกัน หรือบางทีอาจจะครั้งหนึ่งในชีวิต ก็อาจเป็นไปได้นะที่ได้มานะก็พยายามจะเก็บเกี่ยวภาพให้ได้มากที่สุดแหละ จะมีจุดชมวิวทั้งพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตก นะก็จะมีจุดที่สามารถรับชมวิวได้ เขามันมีอะไรที่น่าสนใจแล้ววิวจะสวยขนาดไหนนะ
S point
ดูนู่นโอ้นู่นนู่นนู่นสวยนู่นเจตลานต้องอยู่นู่นของจริง นี่ขึ้นลิฟต์ตรงนู้นครับเจดีย์เจตลานอยู่ตรงหน้า แต่ว่าเราเลือกเดินทางจากด้านหลังย้อนขึ้นมาครับ แล้วก็จะขึ้นไปที่เจตลาน อ่ะไฟไหม้ไว้ สับหินไหม้วะ
พระอาทิตย์ตกครับตอนเย็นๆครับ
<laughs> โอเค อ๋อเดี๋ยวไปอยู่ด้านหน้าดีกว่า N point S point
ชมวิวพระอาทิตย์ตก
เรามาดูเนี่ยจุดชมวิวด้านบนเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีความสวยงามอะไรขนาดไหน เราจะอาจจะถ่ายแป๊บหนึ่งแล้วก็แช่แล้วก็ออกเลยนะแต่ว่าเขาถอดรองเท้าแหละ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวผมให้ชม อีกจุดหนึ่งที่วัดที่ผมเข้ามานะ ก็อาจจะไม่เป็นอะไรทั้งหมด ไม่ได้เข้าไปถ่ายแต่บางที่ก็อาจจะไม่สะดวกได้ถ่ายเพราะว่าติดขัดอะไรก็แล้วแต่นะตามสถานการณ์ตามวัฒนธรรมท้องถิ่นสมัยใหม่ด้วย ก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งอะไรมากมายนะครับนี่คือความสวยงามของพระพุทธรูปที่ผมสามารถให้ เพื่อนๆได้รับชมผ่านเลนส์คู่ที่ผมได้เดินทางมาที่ประเทศพม่าครับ ที่นี่มะละแหม่งครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่เจดีย์ไจ๊ตาหลั่นต่อ ซึ่งจะเดินทางไปสู่อีกเมืองหนึ่งซึ่งเดินทางไปทางเนี้ย น่าจะอีกไม่ไกลประมาณ 500 เมตรนะถ้าผมกะไม่ผิดนะ ถ้าผมกะไม่ผิดก็ประมาณ 500 เมตรนะโอเค เดี๋ยวเจอกันในระหว่างเส้นทางการเดินทางครับ นี่มีคน Sorry sir มิงกะลาบา Sorry I want what is Name of Buddha name. What is the name of Buddha? Buddha. Myanmar language say Myanmar language. Language. Language say top. อ่ะ ดอ ลอกัตตาลาคูตาลาคูอ๋อ How many years old of change of building? About 18 years old. โอเคโอเค <laughs> ให้น้องเขาพูดนะ This name page of building. How long? 1 1 9 9 190 91 1991 โอเค Thank you very much. Thank you very much. 1991 ครับสำหรับพระพุทธรูปตรงนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ เดินทางเรื่อยๆครับ ออกจากเจดีย์น่าจะจุดที่สองที่อยู่ด้านบนของยอดดอยแนวทิวเขาเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ3จุดอะถ้าเดินทางมาจากด้านหลังนะสุดท้ายก็คือเจตลานนั่นแหละ แต่ว่าใครที่สะดวกอะความจริงมันขึ้นจากเจตลานได้ เป็นวัดแรกและวัดใหญ่นะเดี๋ยวไปดูเจดีย์เจตลาน อันนี้ก็จะอะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ใครอ่านออกก็ช่วยบอกนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นป้ายวัดเขาอันนี้จะเป็นป้ายวัดไงบอกอ่ะ ใช่ไหมถ้าเดาไม่ผิดอ่ะโอเค เจอกันบนเส้นทางที่บนวัดเจตลานครับนี่ก็เป็นศาสนสถาน น่าจะมีความสำคัญไม่แพ้กันอีกที่หนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะเดินทางไปเรื่อยๆ ก็จะมีสถานที่ต่างๆอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเขามันคืออะไรที่แน่ๆคือขาดไกด์ไป ไกด์นำทาง น่าจะเป็นอ๋อ น่าจะเป็นสำนักสงฆ์ น่าจะเป็นที่พักของพระสงฆ์หรือปกติตาลต้นตาลเยอะมากเลย บอกไว้ก่อน ตรงนี้น่าจะขายหมวกบุหรี่แล้วก็หมาก แล้วก็มีเจดีย์ด้วย แต่ว่ามันจะมีเรื่องราวของประวัตินะพระเทวีองค์หนึ่งที่ ของมินคงนะครับกษัตริย์มอญเมื่อก่อนนะครับที่ได้มาบวชชีที่นี่พร้อมด้วยกับเรื่องราวของมะเมี๊ยะ นะซึ่งเราอาจได้ยินได้ในเพลงของเพลงเพลงหนึ่งของ ชลันมโนเพชรหรือว่าเพลงทางภาคเหนือของล้านนานะ เนี่ยสองอันเนี่ยก็ เขามามีประวัติเรื่องราวกันที่บนเจดีย์หรือวัดใจตะลันนะที่นี่ครับใจตะลันนะครับ เนี่ยกวาดภาพให้เพื่อนได้อีกรอบหนึ่งนะ โอ้ เป็นเจดีย์ร่วมสมัยนะครับ มีพระพุทธรูปหลายๆรูปหลายๆพระพุทธรูปที่เอามาประดิษฐานไว้ในเจดีย์แห่งนี้แล้วก็ด้านปลายยอดก็จะเป็น3เจดีย์มี3ยอด รวมถึงในยอดก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับรวมถึงด้านล่างก็จะมีพระพุทธรูป ปางขัดสมาธิหรือว่าปางอะไรเนี่ยผมก็อาจจะพูดผิดพูดถูก นะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแล้วก็จะเดินทาง ไปแถวๆที่นี่ก่อนตรงนี้เป็นโซนของน่าจะเป็นที่พักของพระภิกษุสามเณรนะเป็นกุฏิอะไรต่างๆแต่ว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปที่ ตรงโน้นครับส่วนนี้น่าจะเป็น อะไรสักอย่างแหละนะ ไปดูกัน มีเจดีย์มีวัดไม่รู้กี่วัดแหละ แล้วก็ป้ายอะไรก็ต่างชี้ขึ้นมาว่าจะไป อะไรโน่นนี่นั่นก็ไปเนี่ยบุมมา เทรดด้าไอแม็ก นี่เลยครับวัด อ๋อจะขึ้นฝั่งนี้เหรอ ตอนนี้เดินทาง ร่วมประมาณ2 กิโลเมตรบนสันเขาเข้ามานะก็ให้เพื่อนๆได้ ดูบรรยากาศปากทางเข้าที่ถนนแล้วก็ซุ้มเหมือนกับพุทธคยาเหมือนกับอะไรไม่รู้อะ ไปดูกันนะ อันนี้มัน ไม่แน่ใจว่าจะเป็นศาสนาอะไร น่าจะเป็นฮินดูเป็นอะไรหรือเปล่าน่าจะเป็นศาสนาฮินดูอะครับ ใช่ไหมอะก็ขึ้นไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ขึ้นนะ เนี่ย อุ้ยมันเข้าไปดูซะหน่อยนะครับ มันไม่ใช่ชัยตะลันนะครับเดี๋ยว ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นศาสนสถานอะไรนะฮะ เข้าไปดูก่อนครับ
แต่เขาบอกว่าเมื่อกี้เห็นป้าย
อาจจะไม่ใช่ใจตะลันนะครับ อาจจะไม่ใช่ครับน่าจะเป็นศาสนาพราหมณ์ครับนะ เข้าไปดูดีกว่านะครับ ไม่รู้จะให้ถ่ายรูปไหม ถ่ายไปแล้วอะ อ๋อเป็นพระนารายณ์ครับ อยู่ด้านนอกครับผม ไม่ใช่ศาสนาพุทธ เป็นศาสนาฮินดูเป็นพราหมณ์นะ ทางขึ้นก็มีโยคี มีนารายณ์ เดินรอบๆอ่ะ ไม่รู้ทำไงก็เดินรอบๆอ่ะ นะ โอเคครับเดินทางต่อครับที่นี่ไม่ใช่ใจตะลันนะครับเป็นศาสนาพราหมณ์หรือว่าฮินดูนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่าการ มาเจอสถานที่ต่างๆที่บริเวณของเมาะลำไยเมาะลำเลิง หรือมะละแหม่งที่นี่นะครับก็บอกได้เลยว่ามันจะมีหลากหลายศาสนาแต่ละศาสนาก็จะหลากหลายที่มา ของ ชนชาติ แล้วก็ อย่างเช่นว่าที่มะละแหม่งเนี่ยก็จะมีหลายๆชนชาติที่อาศัยอยู่ เป็นคนมอญดั้งเดิมเองแล้วก็จากคนอินเดีย หรือว่าจากพม่าใช่ไหมที่มา อพยพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ใน ช่วงที่ อังกฤษเข้ามาครอบครองแล้วก็ยึดครอง แล้วก็ การสร้างวัดสร้างวาที่นี่ก็จะน่าจะเปลี่ยนไป ตามอัตภาพแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยแล้วก็รวมถึงการศรัทธา ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ก็บางครั้งบางทีเมื่อกี้ขึ้นไปก็จะไปเจอไอ ศาสนาพราหมณ์แต่ว่าตั้งอยู่กับบนเขตของพุทธสถาน ของศาสนาพุทธนะครับก็นั่นแหละอย่างที่พูดไปก็คือมันมีหลากหลายแล้วก็ทั้งหมดก็คือการทำบุญนะ นี่ไม่รู้อะอะไรอ่ะ นี่ก็เจดีย์หนึ่ง เจดีย์องค์ที่สองเดินผ่านมาละสององค์ จุด ที่เห็นปลายทางที่กล้องส่องถึงเนี่ยก็คือเป็นเจดีย์ฮินดูเป็นพราหมณ์แหละถัดมาก็เป็นเจดีย์ของไทย เจดีย์ ศาสนาพุทธไม่ใช่ของไทยขออภัยในองค์ที่สองครับ ชื่อก็ตามเนี่ยฮะ ไทยแปลออกก็ อินเดียครับ ตรงนี้ก็เป็น อีก จุดหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าใจตาลานอยู่ไหน ทุ่งพักโยง เมียวลา อ่ะ ไปดิ ปล่อยคลิปยาวๆ
นี่หอฉัน
น่าจะเป็นหอฉันเนาะ
หอฉันหอฉัน
อันนี้ก็คือวัด น่าจะฟังผมอาจจะพูดผิดนะเมื่อกี้ถามคนเนี่ยผ่านมาเมื่อกี้เขาบอกว่าใจยงวัดใจยงก่อนแล้วก็จะถึงวัดใจตะลันนะครับ เนี่ยวัดใจยง วัดใจยง โอเค เดินทางลงมาจากตรงนี้นะครับ โอเคเจอกันครับใจยง ร้อน เนี่ย ดู ศิลปะที่ตกแต่งบนอาคารเห็นไหมฮะก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นเห็นเขาแกะสลักแล้วครับก็เป็นแกะสลักน่าจะเป็น ไม้คิ้วไม้อะไรเป็นรอยตัวนะครับก็เป็นสองชั้นนะครับ แกะสลักสองชั้นนะศิลปะก็ น่าจะร่วมสมัยแล้วฮะ
นี่เป็นใจดงเนาะเป็นใจดง
ครับ ใจดง แล้วก็นี่คือรางระบายน้ำฝนเขาก็จะแบ่งเงี้ยแล้วก็อาจจะมีล้นบ้าง อะไรบ้างเงี้ยเห็นไหมสวยอยู่นะฮะ ฮะ
พูดก่อน
เป็นไงวะ ก็คือเป็นวัดธรรมดา ก็เดินทางเนี่ยเราออกตั้งแต่วัดอ่ะกำเกลือไปเลย
มันไม่เหมาะสำหรับเราเชื่อเลย
อ๋อมันไม่เหมาะเนาะโอเค ไม่เหมาะก็คือไม่เหมาะแล้วก็ไม่พยายามเข้าไปดูเลย เขาอาจจะมีพื้นที่อะไรสักอย่างก็ไม่ถ่ายดีกว่า